เพราะว่าเราต้องรู้ไงว่าพระเจ้าเป็นยังไง เราต้องรู้ว่าพระบิดาเป็นยังไง และนั่นเป็นเป้าหมายที่สุดยอดมาก เพราะว่าพระคัมภีร์พูดถึงว่าพระเจ้าพระองค์เองมาสำแดงความเป็นพระเจ้าพระบิดาให้กับเรา เพื่อเราจะรู้ว่าพระองค์เป็นยังไง และพอเรารู้ว่าพระองค์เป็นยังไงเนี่ย อันหนึ่งที่มันสวยงามมากในการที่เรารู้ว่าพระเจ้าเป็นยังไงเนี่ย เรา ในความผูกพันกับพระองค์ มัน ในความผูกพันในความ คำว่ารู้เนี่ย คำว่ารู้ในที่นี้ขอใช้ว่ามันไม่ได้หมายถึงคำว่ารู้ในลักษณะของความรู้ เวลาพระคัมภีร์ใช้คำว่ารู้จักทีไรเนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ทุกที แล้วเวลาที่เรามีความสัมพันธ์ กับ พระเจ้าพระบิดาเนี่ยในความสัมพันธ์ของพระองค์เนี่ย มันทำให้เราเป็น อย่างที่พระองค์อยากให้เราเป็น มันทำให้เราเป็นเหมือนพระองค์ ความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้าทำให้เราเป็นเหมือนพระองค์ พระเจ้าที่เป็นพ่อของเราเนี่ยไม่ได้สั่งเราว่า ทำตามนี้นะ10ประการต่อไปนี้วันนี้สัปดาห์นี้ฝึกทำ10ประการต่อไปนี้จุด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 สัปดาห์หน้าฝึกทำอีก10ประการมันไม่ใช่อย่างนั้น แต่ว่าในพระองค์เนี่ยในพระบิดาผู้ซึ่งออกแบบเราผู้ซึ่งสร้างเราผู้ซึ่งเป็นเจ้าของเราเนี่ย พระองค์เรียกเราให้เรารู้จักพระองค์เพื่อจะรับความจริงของพระองค์ รับค่านิยมของพระองค์ และถูกเปลี่ยนเข้าสู่พระองค์โดยการสัมพันธ์กับพระองค์รู้จักกับพระองค์ เราไม่ได้ หลุดจากจิตวิญญาณกำพร้าโดยการทำตัวไม่กำพร้า ดังต่อไปนี้ข้อ1 2 3 4 5 6ไม่ใช่ แต่ว่าเป็นการรู้จักซึ่งหมายถึงความสัมพันธ์ กับพ่อของเราคือพระบิดา เพราะหัวใจของพระองค์สำหรับเราคือ ต้องการให้เรา เข้าสู่ แอนลีนเวอร์ชั่นที่พระเจ้าใฝ่ฝันซึ่งมันดีมากสุดยอดมากยอดเยี่ยมมากหรือว่าพีในเวอร์ชันที่พระเจ้าใฝ่ฝัน ซึ่งมันสุดยอดมากดีมาก นะคะ อันนี้เป็นภาพที่ เราไป มันฟังดูเหมือนง่ายและฟังดูเหมือนยาก มันง่ายเพราะว่าเรางงๆแต่รู้แต่ว่าเราไม่ต้องทำอะไร มันก็เลยแลดูง่ายว่ะไม่ต้องทำอะไรมันก็เลยแลดูง่ายแต่ที่มันยากมันก็คือว่าแล้วตกลงมันคืออะไรกันวะ นะคะ ขอพระเจ้าช่วยเรา จริงๆในการติดตามพระเจ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะมันง่ายแล้วมันยากมันง่ายคือเรา ไม่ต้องทำอะไรวะเราไม่ต้องพยายามตะเกียกตะกายโดยตัวเราเองมันง่าย แต่ที่มันยากแล้วมันคืออะไรวะแล้วมันยังไงวะ ขอพระวิญญาณของพระเจ้าให้การสำแดงกับเรา ขอพระวิญญาณของพระเจ้าช่วยเราให้เรา มีใจที่ ซื่อสัตย์กับพระองค์ ต่อให้เราบาดเจ็บขนาดไหนหรือว่าเรามีอดีตยังไง เรามีอดีตกันทุกทั้งนั้นแหละค่ะ เราต่างก็เคยเป็นเหยื่อและ เคยเป็นผู้ทำร้าย <laughs> อย่าลืมนะว่าคุณก็เคยทำร้ายเหมือนกันนะ แต่ว่าไม่ว่าอะไรก็ตามเนี่ย สิ่งเหล่านั้นที่มันถูก ทำเครื่องหมายไว้ข้างในใจของเราเป็นบาดแผลของเราเป็นกลไกที่ทำให้เรามีการโกหกหรือว่าทำให้เราถอนตัวทำให้เราไม่อยากเป็นลูกใครไม่ต้องการเป็นลูก ใครโดยที่เราไม่รู้ตัว กลไกทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยมันสามารถที่จะได้รับการแก้ไขเยียวยา และ ขจัดออกไปได้ โดย ความรักของพระเจ้าพระบิดาที่มีต่อเรา แต่สิ่งที่เรียกร้องจากเราทุกคนก็คือว่าเราต้องกล้า เผชิญหน้ากับมัน ถ้าเราไม่ได้ยอมรับถ้าเราไม่กล้าเผชิญหน้า ถ้ายอมรับเรายังไม่ยอมรับเลย เราจะเป็นอิสระจากอะไรไม่ทราบ ถ้าคุณต้องการเป็นอิสระจาก จุดจุดจุดคุณก็ต้องเผชิญหน้ากับจุดจุดจุด แต่คุณอยากเป็นอิสระแต่ไม่เผชิญหน้ากับอะไรเลย แล้วคุณจะเป็นอิสระจากอะไร นะคะ มันมีบางสิ่งที่มันขยับข้างในหรือว่ามันแปลปราบข้างในของเราไหมเราจดขึ้นมา แล้วเราจะได้ เอาสิ่งนั้นไปหาพระบิดาไปหาพระเจ้าด้วยกัน เพื่อเราจะ ขอการสำแดงของพระองค์ขอการช่วยเหลือจากพระองค์และขอให้พระองค์ ขอให้เรารับรู้ว่ามีอะไรที่เราจำเป็นที่จะต้องทำเพื่อที่จะจัดการกับเรื่องนั้นๆและเราจะเป็นอิสระจากมัน นะคะ บางครั้งมันมีหลายเรื่อง ในชีวิตของเรา เราจะได้ สามารถจัดการกับมันได้เพื่อเราจะเป็นอิสระจากมันนะคะ อันนี้หมายถึงเหตุการณ์บางอย่างที่เราจำได้นะ เหตุการณ์บางอย่างที่มันเข้ามาอย่างเวลาเราฟังเนี้ยเราอาจจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่เราคิดขึ้นมาได้ ยกตัวอย่าง แม่เคยตบเราเป็นต้น หรือว่า เราไม่เคยอยากพูดกับพ่อเราเลย เพราะว่าพ่อเราเป็นใครก็ไม่รู้ หรือ ใครดีอาจจะเป็นผู้มีสิทธิอำนาจในชีวิตของเราหรือคนที่ดูแลเรา อาจจะเป็นลุงของเราเคยทำร้ายเราอย่างรุนแรง อะไรอย่างนี้เป็นต้น มีบางเรื่องในชีวิตของเราที่ถ้าความทรงจำบางอย่างที่มันกลับเข้ามา เข้าใจว่าวันนี้เป็นวันแรกก็แลดูจะเข้มข้นพอสมควรถ้าเกิดว่าแบบ แต่ว่าถ้ามีความทรงจำเหล่านั้นบางอย่างที่มันกลับเข้ามา เราอาจจะจดเอาไว้ แล้วก็ เราจะ ได้มีโอกาสที่เราจะ มาคุยกัน ใน ขั้นตอนอื่นๆที่มันลึกขึ้นและมันช่วยเราในเรื่องของการที่เราจะ จัดการกับ จิตใจหรือว่าหัวใจกำพร้าที่อยู่ในเราได้นะคะ ค่ะ คิดว่าวันนี้หมดเวลาแต่ว่า มีคำถามไหม
มีจากทางบ้านครับเขาบอกว่าฟังไปร้องไห้ไปครับ
ค่ะ ฟังไปร้องไห้
สัมผัสถึงหัวใจพระบิดารักเรามากมาย
อ๋อ ค่ะได้ค่ะ ค่ะ ก่อนเพื่อที่จะเราจะปิดชั่วโมงนี้ด้วยกันพระบิดาขอบคุณพระองค์ที่วันนี้พระองค์พูดกับเราแต่ละคนมากมายแล้วเราอธิษฐานว่าพระองค์เจ้า ขอให้ความรักที่ ปราศจากเงื่อนไข ความรักที่เป็นของใหม่อยู่ทุกเวลาเช้า ความรักที่มาจากพระบิดาที่ ใจดีมากและรักเรามากในแบบที่เราไม่มีวันที่จะจินตนาการพระองค์ได้ถูก ขอให้ความรักของพระองค์ ถูกเปิดเผยสำแดงเข้ามาในจิตวิญญาณของเรา และพระองค์เจ้าสำหรับคนที่ บางพี่น้องบางคนที่มันเหมือนมีความเจ็บปวดอยู่ข้างในมันมีความโศกเศร้าอยู่ข้างใน พระเจ้าขอให้ความรักและพระคุณของพระองค์เข้ามาและนำการปลอบประโลมใจขอพระเจ้าปลอบประโลมลูกๆของพระองค์ และขอพระองค์ให้เรา สามารถที่จะ จับได้ว่ามันมีอะไรที่เราเคยเชื่อที่เราเคยคิด ที่มันไม่ถูกต้องกับพระองค์ ให้เราจับมันได้เพื่อเราจะเอามันมาแล้วก็เอามันมาสารภาพกับพระองค์เอามันมาวางไว้ที่กางเขนของพระองค์ เอามันมาให้กับพระองค์เพื่อเราจะรับความจริง ที่มาจากพระองค์เข้ามาแทนที่ องค์เจ้าขอให้กระบวนการต่างๆที่เกิดขึ้นช่วยเราให้เราเป็นอิสระเพื่อเราจะเข้าสู่การเป็นบุตรของพระเจ้าลึกขึ้นมากขึ้นแนบแน่นขึ้นขอบคุณพระบิดาที่พระองค์ช่วยเราในขณะที่แม้เรางงๆกับกระบวนการหรือว่าเราไม่ค่อยบางครั้งเราไม่ค่อยเข้าใจความรู้สึกของตัวเราเองเท่าไหร่เราขอบคุณที่เรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์ผู้ทรงช่วยเรา พระองค์จะนำเราสู่ความจริงทั้งมวลพระองค์จะช่วยเราเมื่อเราซื่อสัตย์เมื่อเรากล้าเมื่อเราเปิดหัวใจของเรากับพระองค์พระองค์จะช่วยเรา ขอบคุณพระองค์ขอให้พระคุณของพระองค์สันติสุขของพระองค์อยู่กับพวกเราทุกๆคนให้เรารู้ว่าเราไว้ใจพระองค์ได้ จริงๆทุกเรื่องแม้ว่าเรา งงแม้ว่าเราไม่เข้าใจเราก็ยังไว้ใจพระเจ้าได้อยู่ดีขอบคุณพระองค์ขอบคุณที่ พระองค์เลือกให้เราอยู่ในคลาสเรียนนี้ ได้รับฟังได้เรียนรู้ขอบคุณที่พระองค์จะนำเราขอบคุณที่มันจะมีกระบวนการข้างหน้าที่จะไปที่เราจะเข้าสู่อิสรภาพ และรับรู้หัวใจพระบิดาที่มีต่อเรา ขอบคุณพระองค์ในพระนามของพระเยซู อาเมน ค่ะ เจอกันพรุ่งนี้ค่ะเจอกันพรุ่งนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ